สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว E&C นะครับ Glock สิบเก้า X นะครับ สีทรายนะครับ ตัวนี้อัพ branding มาแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่น สองพันสองร้อย บาท ฟรีค่าส่งนะครับนะ อ่ะ อันนี้ก็ผมมาขอบคุณสองคอมเมนต์ที่มาตอบ ด้วยนะครับ ตรง Glock สามสิบห้า ที่บอกว่าเป็น Gen สาม อ่าเรื่อง Gen หนึ่ง Gen สองนะครับ แล้วก็สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย คือถ้า Gen Gen สาม สี่เนี่ยจะเหมือนกันใช่ครับ อันนั้นผมพอรู้พื้นฐานอยู่บ้าง เพราะว่า บี บีกันมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ขอบคุณมากที่มาตอบคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ความรู้กันนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปืนจริงสักเท่าไหร่นะครับ ผมมีรู้ความรู้แค่พื้นฐานเนาะใช้คำว่าพื้นฐานปืนจริงคือในการกริปมือนะครับ น้ำหนักไกแล้วก็ อะไรอย่างรูปทรงปืนเรื่องโลโก้เนี่ยผมพอรู้บ้างเพราะว่า บี บีกันเนี่ยมีการยิงลายเก็บโลโก้เรื่องลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยอ่ะมันก็ต้องมีความรู้บ้างเพราะ บี บีกันเจอหลักๆก็เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอตอบคอมเมนต์ของคนนั้นด้วยนะที่มาถามว่าผมไม่มีความรู้เรื่องปืนจริงนะครับ พี่ครับอันนี้ช่อง บี บีกัน นะครับรบกวนนะครับแยกแยะสักนิดนึงนะครับนะว่าช่อง บี บีกันกับช่องปืนจริง ช่องปืนจริงซึ่งมีเยอะมากนะครับในประเทศไทยและต่างประเทศ ก็ขอความกรุณาไปดูช่องปืนจริงนะครับผมเป็นคนเล่น บี บีกันเนาะไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องปืนจริงแน่นปืนจริงแน่นขนาดนั้นนะครับนะ ผมเล่น บี บีกันครับถามว่าผมมีความรู้เรื่องปืนจริงเนี่ยมันก็มีแค่พอประดับความรู้ได้บ้างพื้นฐานนะครับผมไม่สามารถไปจำขนาดปืนจริงได้ทั้งหมดแต่เรื่องยิงยิงลิขสิทธิ์อะไรยังไงเนี่ยผมพอรู้เป็นพื้นฐานเพราะว่า บี บีกันหลายๆรุ่นเนี่ยมีการอขอลิขสิทธิ์ในการมาผลิตปืน บี บีกันนะครับเพราะว่าผมรู้เลยว่าลิขสิทธิ์ทางฝั่งยุโรปค่อนข้างแรงนะครับนะเพราะว่าเขาฟ้องนี่ก็ฟ้องเจ๊งเลยนะครับ ลิขสิทธิ์ก็ค่อนข้างร้ายแรงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ เลี่ยงลิขสิทธิ์กันซะส่วนใหญ่เนาะเรื่องการยิงเนี่ยอย่างเงี้ยผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดการยิงลายเนี่ยเขาก็มีการเลี่ยงลิขสิทธิ์หลายๆจุดพยายามปรับแบบเพื่อที่จะไม่ตรงกับปืนจริงนะครับเพราะว่า <laughs> เขาก็ซีเรียสเรื่องลิขสิทธิ์นะพวกปืนจริงนะครับนะ อ่ะน้องก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเผื่อเขาไม่ได้ดูปืนยาวนะครับใครดูปืนยาวตัวมารุยนะครับก็จะรู้ว่าผมอธิบายไปแล้วเรื่องการอ่าทำไมไม่ลบคลิปนะครับหรือว่ารีวิวแล้วปิดการขายแล้วทำอะไรยังไงเนี่ยถ้าผมจำคำถามเขาไม่ได้นะครับผมก็จะบอกนิดนึงว่าที่ผมไม่ลบคลิปเพราะว่าบางตัวเนี่ยหรือว่าบางรุ่นเนี่ยมีหลายๆท่านหานะครับแล้วเขาก็เหมือนว่าเฮ้ยมันเคยมีหลุดมือสองเว้ยเขาก็จะรอติดตามดูว่าเผื่อมีหลุดมาอีกเขาก็จะได้ รีบมาดูคลิปหรือว่ารีบมาดูตัวเขาหานะครับเพราะว่าไม่งั้นบางทีผมอาจจะพูดข้อมูลในเชิงแบบ ให้ความรู้นิดนึงเรื่องการอัปเดตราคาเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องข่าวสารบ้านเมืองด้วยแทรกลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ช่วงนี้ราคา บี บีกันผมว่าก็น่าจะมีการขยับขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกรุ่นนะก็เราติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามือหนึ่งเท่าที่ทราบก็มีมารุอิขึ้นแล้วหนึ่งเจ้านะครับขึ้นมาประมาณห้าร้อยบาทต่อตัวนะครับเป็นอย่างต่ำนะบางรุ่นก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนค่ายอื่นยังไม่มีข่าวสารชัดเจนนะแต่มารุอิขึ้นชัดเจนครับนะโอเคเราจบเรื่องที่อธิบายไปแล้วเนาะนะครับก็มาดูตัวปืนเจ้าตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็นงาน อี แอนด์ ซี นะครับจากพี่จีนเรานั่นเองครับจีนฮ่องกงนะไม่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับผมเป็นสีทรายนะครับก๊อกสิบเก้า X ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า นะครับนะตามที่ผมบอกคือผมบอกตามที่เขาสกรีนลายนะครับผมไม่จำเป็นต้องคือเขาสกรีนลายผมก็พูดแบบนั้นนะครับนะเป็นสีทรายนะครับ grip เป็น เอ บี เอส นะครับสามารถติดไฟฉายเลเซอร์ได้ราง ยี่สิบ มิลนะครับส่วนชุดบนก็เป็นโลหะนะครับผมท่อนอกเป็นโลหะศูนย์หน้าหลังเป็นแบบแต้มสีธรรมดานะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็สามารถใส่รางเสริมได้นะครับผมตัว สิบเก้า เอ็กซ์ คล้ายๆตัว สิบเก้า Gen ห้า นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะฮะถ้าเป็นในเกรด บี บี กันนะถ้าปืนจริงเท่าที่ผมเคยเห็นช่องพี่กิตโทนมั้งที่เขารีวิว สิบเก้า Gen ห้า บอก บี บี กันอ่ะทำอะไรนะที่ผมดูนะผมดูผ่านๆคือตัว สิบเก้า ปืนจริงอ่ะตัว สิบเก้า Gen ห้า หรือตระกูล Gen ห้า เนี่ยถ้าเป็นปืนจริงเขาบอกว่าเขาจะไม่ปาดแบบนี้นะครับจะเป็นตรงๆเหมือนตัว Gen สี่ แต่ บี บี กันเขาบอก บี บี กันทำปาดให้มันสวยขึ้นนะครับเออผมผมบอกอ๋อเพิ่งจะรู้ว่าปืนจริงเขาไม่ปาดนะครับก็บอกเออ ก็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 เป็นบริษัทเขาเนาะเมื่ออาจเขาอาจจะเลี่ยงลิขสิทธิ์ก็ได้ปืนจริงเพราะการลบเหลี่ยมแบบนี้ผมว่ามันก็สวยนะครับนะอ่ะนะประมาณนี้นะครับต่อไปก็ดูข้างในกันนะครับปึ๊บกดพร้อมกันกดลงมาปึ๊บข้างในตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดไปแล้วจริงๆปืนตัวนี้มาสะอาดมากเจ้าของแทบไม่ได้ยิงเลยนะครับเนื่องจากเขาซื้อให้ลูกเขายิงแล้วบอกว่าลูกไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับเขาเลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นแทนนะครับเขาก็เลยขายตัวนี้มาแต่ไม่มีกล่องเดิมให้นะครับตัวนี้ก็อัพแบริ่งแล้วนะครับอ่ะนี่เลยนะครับใส่แบริ่งเข้าไปแล้วนะครับนะอ่ะอันนี้ก็ลงแค่จระบีขาวนะครับเพราะว่าผมล้างไปแล้วเนื่องจากที่ผมต้องอัพแบริ่งเนาะนะครับจริงๆก็แทบไม่ได้ล้างเลยแกะมาคือใหม่เยี่ยมเลยนะครับอ่าทำความสะอาดนิดนึงนะครับถ้าความไปแล้วลงจระบีขาวนะครับสารหล่อลื่นนะครับนะอ่ะทาลงไปนะครับจระบีขาวนะครับสำคัญสำหรับคนที่ยิงบ่อยๆนะครับเช่นสายลงสนามนะครับคือดูแลเนี่ยถูกกว่าซ่อมเสมออย่างที่ผมย้ำนะครับปืนบีบีกันเนี่ยมันพังแน่ๆครับคือถ้าใครบอกปืนบีบีกันไม่มีวันพังไม่ครับมันพังยากไม่ครับมันพังทุกกระบอกเลยครับผมกล้าพูดเลยปืนบีบีกันพังทุกกระบอกปืนจริงยังพังเลยนะภาษาอะไรกับปืนของเล่นถูกไหมเนาะนะครับถ้าเราดูแลมันดีๆเนี่ยเส้นล้างทำความสะอาดนะครับเอาลืมล้างชุดบนขออภัยนะครับคราบจระบีเก่ายังอยู่นะครับผมต้องล้างชุดบนก่อนนะครับ อ่ะหลักๆจระบีก็อยู่แค่ข้างๆเนาะเราก็ฉีดไล่ออกไปนะครับลืมลืมขออภัยนะครับ เนี่ยจระบีเก่าเขาจะออกสีเหลืองๆแล้วก็จะเกาะเกาะตัวเป็นก้อนนะครับ อันนี้เป็นจระบีจากโรงงานนะครับผม เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเขาออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนแบบนี้มันเซ็ตแข็งมานะครับพอมันแข็งเป็นก้อนปุ๊บมันอัตราการหล่อลื่นเขาจะค่อนข้างน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะมันเป็นก้อนแล้ว ให้ดูนะครับว่ายิงเยอะยิงน้อยเนี่ย เหมือนเดิมนะครับผมจะแนะนำว่าก๊อกสิบตระกูลก๊อก ดับเบิลยู อี Bell Army นะครับสามค่ายนี้นะท่านใดจะซื้อเล่นนะครับมือสองตามกลุ่มต่างๆหรือตามร้านต่างๆที่เขาขายมือสองเนี่ยมือหนึ่งช่างมันครับมันไม่มีโอกาสเป็นอยู่แล้วแต่มือสองมีโอกาสโดนย้อมแมวค่อนข้างสูงนะครับเพราะบางทีนะครับโครงสูบตรงนี้แตกนะครับหลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเขาถ่ายหลบมุมหรือถ่ายเลี่ยงเนาะแต่ของผมเนี่ยคือผมเช็คตลอดนะ ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญยังไงคือบางทีมันยิงได้ปกติเพราะว่ามันเป็นแค่รอยร้าวเล็กๆนะครับมันยังไม่แตกแต่บางท่านแตกแต่ยิงได้เนื่องจากอะไรอาจจะเป็นเพราะ บางสภาพอากาศหรืออาจจะเป็นเพราะช่วงจังหวะที่มันแบบช่องปิดมันปิดพอดีของเจ้าตัวแผ่นหลังของห้องสูบนะครับก็เวลาซื้อมือสองนะครับโดนย้อมแมวกันมาเยอะมากเลยนะครับทั้งส่งมาขายผมทั้งส่งมาซ่อมผมเลยนะฮะเขาบอกซื้อจากในกลุ่มบ้างซื้อจากที่อื่นบ้างพอเขามาให้ผมดูเนี่ย ก็คือส่งมาเนี่ยทั้งรับซื้อทั้งซ่อมเนี่ยโครงแตกนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเบลเนี่ยเบล ดับเบิลยู อี ไม่ขออภัยเบลกับ E แอนด์ ซี เนี่ยอะไรโครงสูบเนี่ย ยังพอหาได้นะครับแต่ ดับเบิลยู อี เนี่ยเข้ามาค่อนข้างน้อยแล้วหมดค่อนข้างไวเพราะว่า ดับเบิลยู อี อ่ะมันเป็นรุ่นที่ คนนิยมเล่นเยอะที่สุดและโดนย้อมแมวเยอะที่สุดนะครับใช้คำนี้เลยนะนะครับเล่นก็ต้องระวังนะครับผมจะซื้อมือสองจากในกลุ่มก็ต้องระวังลองหากลุ่มกันดูนะเพราะว่าผมก็มีกลุ่มแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะผม อาศัยหาอะไรแต่พังหลังผมก็ไม่ได้หาอะไรแล้วเพราะว่า อะไรล้มกองมันเป็นเนินเลย นะครับ <laughs> เยอะมากนะฮะก็ให้ระวังนะครับ ไอตัวนี้เป็นหลักเนาะนะครับคือโครงสูบด้านหลังนะครับจะมีแตกอยู่สามค่ายเนี่ยเป็นหลักๆเลยนะก็ให้ระวังดูให้ดีนะครับ เพราะว่าโดนย้อมกันมาเยอะมากนะครับซ่อมทีเป็นพันนะครับคือถ้าในกรณีที่ คือระบบความสัมพันธ์ของ ห้องสูบอะที่ผมเนี่ยอยากให้ระวังเพราะว่า หนึ่งเลยถ้าโครงสูบแตกแล้วเนี่ยที่จะลามต่อไปนั่นก็คือนะครับคือโครงชุดลั่นไกนะครับเพราะว่าตัว hammer เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยนะครับพอมันมีการตีเลยบ่อยๆเกิดขึ้นนะครับไอตัว hammer ด้านล่างไอตัว recess ตัวเนี้ยนะครับไอตัวค้ำข้างล่างตรงตัว L เนี่ยนะฮะมันจะไปกระแทกเนี่ยบ่อยๆนะครับพอกระแทกบ่อยๆเข้าช่องเนี้ยจะร้าวคือมันร้าวมันบางทีเรามองไม่เห็นนะครับแต่มันจะร้าวข้างๆด้านในซึ่งโอกาสที่จะมองเห็นค่อนข้างน้อยนะฮะก็ให้ระวังเนาะแต่หลักๆเนี่ยถ้าดูโครงสูบแล้ว ถ้าท่านดูโครงสูบแล้วว่าเฮ้ยมันมีรอยร้าวนะย้ำนะครับใครหาซื้อมือสองตามกลุ่มต่างๆให้ดูตรงนี้เป็นหลัก ตรงนี้เลยนะเนี่ยไอ้แผ่นเนี้ยถ้าแตกแล้วถ้าเห็นรอยแตกหรือรอยร้าวรอยร้าวไม่เท่าไหร่ครับยังโอกาสเสี่ยงที่จะโครงชุดลั่นไกแตกค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถ้ามีรอยแตกแล้วเนี่ย บอกเลยว่า ให้เขาถ่ายชุดโครงลั่นไกและล้างให้เกลี้ยงนะให้เขาขัดให้เกลี้ยงเลยถ้าเขาไม่ทำก็ท่านก็ซื้อวัดดวงดูก็ได้นะถ้าไม่แตกก็โชคดีถ้าแตกก็โดนไปก็ก็หลายตังค์อยู่ <laughs> นะครับนะแค่โครงสูบเนี่ยก็ก็หลายตังค์แล้วของจีนก็หลายบาทนะครับ โครงชุดลั่นไกอีกแล้วส่วนใหญ่โครงชุดลั่นไกไม่มีขายแยกเขาต้องขายทั้งชุดลั่นไกนะครับแต่ถามว่าผมมีไหม มีมือสองนะครับก็มาจากปืนล้มเนี่ยแหละก็สามารถถามหากันได้ผมมีนะเหมือนในหาแต่ถ้า ดับเบิลยู อี ผมไม่มีมือสองเลยนะครับเพราะว่า ดับเบิลยู อี ถ้าแตกคือแตกจริงจัง นะครับ นะ อ่ะ เท่านี้เท่านี้พออธิบายเท่านี้นะครับเพราะว่าให้ระวังกันเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะ โครงสูบแตกแต่ยิงได้ปกติก็มีนะครับเราก็ต้องเช็คกันเอง นะฮะก็ให้ระวังกันเอานะครับ case study ผมยังไม่ได้เริ่มทำเลยช่วงนี้ปืนเข้ามาเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ขออนุญาตลัดคิวอื่นก่อนนะนะครับขออภัยเพราะว่ามันเป็นเคสที่กรณีศึกษาสำหรับคนที่อยากเล่นมือสองแล้ว ไม่รู้ว่าควรจะดูตรงไหนก่อนสำหรับปืนก๊อกนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยซึ่งมันเป็นอาการคลาสสิกในความรู้สึกผมนะ อ่าถ้าเป็นพวกหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมันยังไม่มีจุดไหนที่โดนหลอกตาได้ง่ายนะครับไม่ในความรู้สึกผมนะเพราะว่าผมเช็คหลายๆตัวแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งไฮคาปาอ่า อะไรอย่าง หลายๆรุ่นที่มันมีจุดจุดที่มันเพี้ยนๆไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับแต่หลักๆที่เจอบ่อยก็จะเป็นกล็อกเนี่ยแหละนะครับก็พยายามเช็คให้ละเอียดเนาะเพราะว่าเปลี่ยนอะไรชิ้นหนึ่งหรือทั้งชุดมันก็ไม่ถูกนะเพราะไหนค่าอะไรแล้วไหนมีค่าช่างอีกนะครับนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเองได้ก็ไม่ก็เรียกว่านะประหยัดค่าช่างไปได้หน่อย นะครับ แต่ถ้าโครงชุดลั่นไกแตกก็ ก็แนะนำว่าส่งช่างเพราะว่าดีไม่ดีอาจจะต้องเปลี่ยนสปริงชุดลั่นไกเพิ่มนะครับอาจจะไว้ก่อนนะครับอาจจะเพราะบางเคสมันแค่ โครงโครงชุดลั่นไกไม่แตกเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าโครงชุดลั่นไกแตกเอ้ยโครงลูกสูบแตกท่านก็กรุณานะครับให้เขาเช็คโครงชุดลั่นไกให้ด้วยเนาะนะครับก็ซื้อระวังแล้วกันโดนย้อมแมวกันเยอะมากนะครับก็ระวังตัวกันนิดนึงเนาะอย่างว่าเราบางทีบางคนซื้อมือสองมาราคา ผมเจอเคสที่แบบผมถามราคาเลยว่าซื้อเท่าไหร่นะครับซื้อต่อเข้ามาเท่าไหร่จากในกลุ่มเขาบอกคนหนึ่งพันแปดห้าสิบอีกคนหนึ่งสองพันนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วโครงสูบแตกทั้งคู่นะครับแต่กรณีพันแปดห้าสิบอันนั้นเขาส่งมาซ่อมนะครับโดนค่าซ่อมไปอีกประมาณพันกว่าบาท <laughs> เปลี่ยนโครงเปลี่ยนโครงอ่าอันนั้นเป็น ดับเบิลยู อี นะครับเป็น ดับเบิลยู อี ก๊อกสิบเก้านะปืนแห้งกังมากนะครับก็คือเปลี่ยนโครงสูบนะครับโครงสูบแตกนะครับผม โครงชุดลั่นไกก็แตกนะครับคือโดนย้อมแมวมาจำหนับเลยนะฮะก็ให้เล่นกันระวังเนาะจะซื้อมือสองก็ระวังนะครับ ถ้าถ้าปลอดภัยจริงๆแนะนำว่า ให้ซื้อตามร้านราคามันอาจจะแพงนิดนึงแต่คุณด้วยความสบายใจแน่นอนนะครับอย่าคือบางทีท่านได้ของถูกจริงแต่บางทีก็คืออย่างที่ว่าครับของถูกบางทีท่านอาจจะฟุกได้เจอของดีก็มีนะครับนะแต่บางทีฟุกเจอพวกย้อมแมวขายก็มีนะครับนะก็ให้ระวังกันสักนิดนึงเนาะ แหม จริงๆเลยคนขายก็เนาะนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ร้านนะส่วนใหญ่จะเป็นคนเล่นด้วยกันเองนี่แหละต้มกันเองนะครับก็ระวังกันก็แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับต่อไปดูการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว E N C Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับผมสีทรายนะครับอ่ะอัดแก๊สกับใส่บุตรกันนะครับ วิธีการอัดแก๊สนะครับก็กดไปแบบนี้กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย ปึ๊บแบบนี้นะครับพอปล่อยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ลูกลงไปนะครับ นะปึ๊บเกี่ยวลงไปใส่ลูก ปึ๊บใส่ลูกนะครับใส่พริก อ่า นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใส่แม็กขึ้นสไลด์ อันแน่ นะครับแล้วมา วัดความแรงนะครับผม สองเก้าเก้า สองเก้าห้า สองเก้าหนึ่งนะครับความแรงถือว่า ไม่เกินสามร้อยแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะความแรงไม่ได้เยอะมากแต่ก็มาตรฐานนะครับนะ อ่ะต่อไปเราก็ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรนะครับมาดูกันจะว่าก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ จะยิงโดนไหมนะขอรับ อ่ะ ถือว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับ <laughs> โดนอย่างละนัดนะท่อเล็กๆสั้นๆก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ โอเคครับมาทดสอบยิงนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบเมตรนะครับ เฮ้ยชุบมาดูกันว่าผมจะยิงไดโมนโดนไหมนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกสักทีนะครับ โอเคมานะครับขอลองยิงอีกทีนะครับแปลกใจทำไมยิงไม่โดนแต่เป้าใหญ่ผมเมื่อกี้เช็คเป้าแล้วเป้ามันบิดเอียงนะครับเหมือนมันยิงแล้วมันสะบัดเพราะเป้ามันไม่มีตัวจับผมตั้งแล้วพิงเฉยๆกับกล่อง นะครับมันเลยทำให้ เวลายิงเนี่ยมันเลยโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมวันนี้ผมกลับมาตั้งมันตรงแล้วนะ อ่ะต่อไปจะได้ไม่มีข้ออ้างนะครับว่าผมยิงโดนไม่โดนนะส่วนเป้าเล็กเนี่ยผม ลองอีกทีนึง <laughs> นะครับ ล้มไปแล้ว เป้าใหญ่มันล้มไปแล้วนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าระยะนี้พอได้นะครับผมนะไม่ได้แม่นมากเน้นยิงมันได้อยู่นะครับ โอเคมายิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่ด้วยความคาใจว่าทำไมมันยิงไม่โดนจริงๆไหมเนี่ย เอ๊ะหรือเป็นที่ผมหรือเป็นที่ปืนวะแต่ความรู้สึกผมว่าลูกมันก็วิ่งตรงนะ นะครับผมขออนุญาตลองอีกประมาณสัก สี่ห้า นัดนะครับ กับเป้าสิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรนะครับผม อ่ะพอได้นะครับ เทสอีกทีคาใจนะครับก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับอันดับต่อไปนะครับเราแม็กออกก่อน นะครับผมดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนะก็แบบนี้เนาะนะครับเล่นแบบนี้นะแล้วก็ reset ไก ปึ๊บนะครับการ reset ไกเพื่อเป็นการช่วยสปริงสะพานไกไม่ให้มันล้าไวนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะยืดตลอดเวลาและสปริงมันก็จะยืดอยู่ท่านั้นทำให้ สปริงล้านะครับเวลามันจะดึง reset เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนมีอาการสะดุดของไกนะครับเราก็ต้องดูแลนิดนึงนะเล่นบีบีกันนะครับอย่าลืมนะครับดูแลรักษาทำความสะอาดด้วยลงสารหล่อลื่นกันด้วยนะครับไม่ต้องบ่อยก็นานๆทีก็ยังดีนะครับก็คือหลักๆคือเรื่องการดูแลทำความสะอาดนะครับผมนะเพราะไปเสร็จแล้วเนี่ยบีบีกันพังแน่นอนนะครับใช้คำว่าพังแน่ๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะนะครับแต่ถ้าเราดูแลทำความสะอาดเนี่ย ก็จะยืดอายุของเขาออกไปแม้มันพังไวแค่นั้นเองนะครับผมนะ ผมจะย้ำคำเดิมครับดูแลถูกกว่าซ่อมเสมอนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line แอท bkairsoft นะครับหรือครับกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ